สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ
ช่วงที่หนึ่งเวลา แปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ถังซานชื่นชมจากก้นบึ้งของหัวใจและถอนหายใจด้วยความโล่งอก ความทุกข์ยากภัยพิบัติสายฟ้าเช่นนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อเหมยกงเจอสิ่งที่เธอใช้ตอนนี้ไม่ใช่แค่การไล่รำความลับสวรรค์เท่านั้นแต่ยังรวมถึงความสามารถในการเคลื่อนที่ไปรอบๆดวงดาวอีกด้วย ทักษะเวทมนต์ทั้งสองนี้เป็นความสามารถหลักและทรงพลังของเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูง หากเธอต้องการตระหนักและเข้าใจอย่างแท้จริงอะไรจะดีไปกว่าการอยู่ภายใต้การคุกคามครั้งใหญ่ของสายฟ้าแห่งภัยพิบัติหากเธอยังคงเข้าใจเช่นนี้หลังจากที่เธอเอาชนะความยากลำบากภัยพิบัติสายฟ้าได้สำเร็จเธอก็จะสามารถฝึกฝนทักษะเวทมนต์ทั้งสองได้อย่างดี มีเสียงดังเกิดขึ้นแปดรวมเป็นหนึ่ง เก้ารวมเป็นหนึ่งสายฟ้าฟาดลงมาทีละอันแต่เหมยกงเจอก็ต่อต้านพวกมันได้การไล่รำความลับสวรรค์เร็วขึ้นเรื่อยๆและรัศมีสีเงินที่มันเกิดขึ้นก็ค่อยๆเปลี่ยนจากเส้นผ่านศูนย์กลางเริ่มต้นที่สิบเมตรเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งร้อยเมตรเป็นเรื่องยากที่จะเห็นร่างของเธอชัดเจน แต่สนามในอวกาศก็กลายเป็นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆการตกแต่งภายในพื้นที่อวกาศทั้งหมดเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้โดยมีการเปลี่ยนแปลงอันน่าอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นได้จากพื้นที่อวกาศต่างๆเท่านั้น ในขณะนี้ความเข้าใจและการรับรู้ของเหมยกงจือเกี่ยวกับอวกาศได้มาถึงระดับเทพแล้วแม้แต่ถังซานที่เฝ้าดูอยู่ข้างสนามก็อดไม่ได้ที่จะเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของนกยูงอย่างลึกซึ้งมากขึ้นนี่คือการเปลี่ยนแปลงของนกยูงที่แท้จริงซึ่งเป็นสายเลือดระดับที่หนึ่งที่สามารถก้าวไปสู่การเป็นจักรพรรดิได้อย่างแท้จริงมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงสำหรับทายาทของสายเลือดระดับที่หนึ่งเดียวกันว่าพวกเขาสามารถให้โอกาสสายเลือดของตนได้เป็นจักรพรรดิหรือไม่ พวกเขาทั้งหมดเป็นเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงทำไมเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงอื่นถึงไม่มีความสามารถเช่นนี้ล่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องของสายเลือดเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวข้องกับการรับรู้ของตัวเองอีกด้วย นกยุงเชี่ยวชาญความลับแห่งสวรรค์เพียงแค่ฝึกฝนอย่างหนักนั้นไม่เพียงพอ ยังต้องมีความเข้าใจที่เข้มแข็ง เพื่อที่จะควบคุมความลับแห่งสวรรค์ได้ดียิ่งขึ้น หลังจากคำสอนของราชาปีศาจนกยุง การอนุมัติของเขตแดนบรรพบุรุษและการนำทางของถังซาน เหมยกงจือได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับความเข้าใจของเธอเองอย่างแท้จริง และเริ่มเข้าใจความหมายที่แท้จริงของช่องว่างอวกาศอย่างแท้จริงในใจของเธอ ในขณะนี้ภายใต้การพัฒนาของความทุกข์ยากภัยพิบัติสายฟ้าระดับแปด ความเข้าใจของเธอก็ยิ่งลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆ เธอถูกกระตุ้นโดยสายฟ้าได้พัฒนาเร็วขึ้น ภัยพิบัติสายฟ้าระดับแปดรอบที่สอง เสียงของถังซานดังออกมาเตือนเหมยกงเจอ เมื่อสายฟ้าฟาดครั้งที่เก้าเหมยกงเจอเอง ก็รู้สึกแตกต่างออกไปนอกเหนือจากความคมชัดดั้งเดิมแล้ว รัศมีพลังงานพิเศษยังถูกเพิ่มเข้าไป ในความทุกข์ยากภัยพิบัติสายฟ้าสีทองอีกด้วย มันเป็นวิญญาณชั่วร้ายที่แหลมคมอย่างยิ่ง เมื่อธาตุอวกาศถูกลบออก มันก็จะถูกทำลายล้างเกือบจะในทันที พลังแห่งสายฟ้าสามารถนำทางได้ แต่พลังแห่งชั่วร้ายเท่านั้นที่สามารถต้านทานได้ เมื่อมีร่องรอยของวิญญาณชั่วร้ายเข้ามาในร่างของเหมยกงเจอ เธอรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าร่างกายของเธอเริ่มถูกบุกรุก วิญญาณชั่วร้ายที่แหลมคม ยังคงส่งผลกระทบต่อร่างกายของเธอและพยายามทำลายร่างกายที่กำลังพัฒนาของเธอ ในกรณีนี้สิ่งที่เธอทำได้คือนำทางวิญญาณชั่วร้ายเหล่านี้ให้มากที่สุด และขับไล่พวกมันออกจากร่างกาย การไล่รำความลับสวรรค์ไม่เพียงแต่สามารถใช้ได้ภายนอกเท่านั้นแต่ยังสามารถใช้ได้ภายในอีกด้วย และมีบทบาทสำคัญในเวลานี้ดังนั้น หากสังเกตดูเหมยกงจือในเวลานี้อย่างใกล้ชิด เราจะพบว่าชั้นหมอกแสงสีทองเริ่มกระเพื่อมไปทั่วร่างกายของเธอ หมอกเหล่านี้ถูกพลังของปีศาจสีทองพัดพามา ถังซานค้นพบสิ่งนี้โดยธรรมชาติ แต่เขายังค้นพบว่าการแปลงร่างจินเหมิงของเขาดูเหมือนจะชื่นชอบพลังงานชั่วร้ายของภัยพิบัติสีทองนี้มาก และจะก่อให้เกิดแรงดึงบางอย่างตามธรรมชาติ แต่พลังงานชั่วร้ายที่ถูกขับออกมาจากร่างกายเหมยกงจือนั้นกำลังถูกดูดซับโดยเขาอย่างต่อเนื่อง นี่คือพลังงานพิเศษที่นำมาจากความยากลำบากสายฟ้าในขั้นสุดยอด ตอนนี้การแปลงร่างจินเหมิงดูดซับพลังงานชั่วร้ายสีทองนี้สิ่งแรกที่ถังซานรู้สึกคือผนึกสายเลือดระดับสุดยอดได้เริ่มพัฒนาอีกครั้งและเห็นได้ชัดว่ามันมาถึงจุดสูงสุดของระดับที่เก้าแล้วและระดับยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นระดับเทพแต่มีการพัฒนาดังนั้นความผันผวนของสายเลือดที่ร้อนแรงจึงส่งผลกระทบต่อผนึกสายเลือดอื่นๆและยังเร่งการพัฒนาอีกด้วย ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่จะทำให้ถังซานมีเวลามากขึ้นในการเอาชนะภัยพิบัติสายฟ้า แต่ในฐานะอดีตราชาแห่งเทพ เขายังคงเข้าใจได้อย่างชัดเจนว่าอะไรคือโอกาส พลังของความทุกข์ยากภัยพิบัติสายฟ้าสีทองนี้ได้ก้าวข้ามการฝึกฝนทุกระดับ ดึงและดูดซับพลังงานถังซานไม่มีภาระทางจิตใจเลย นี่เป็นสิ่งที่ดีจริงๆ นอกจากนี้ยังเข้ากันได้ดีกับการแปลงร่างจินเหมิง และเป็นสารอาหารดีๆที่หายาก มีเสียงดังเกิดขึ้นมันยังคงเป็นสายฟ้าเก้ารวมเป็นหนึ่งเดียว แต่สีทองนั้นลึกกว่า เพราะว่าเป็นการโจมตีรอบที่สอง มันเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับวิญญาณชั่วร้าย แม้ว่าสายฟ้าแต่ละอันจะเหมือนกับสายฟ้าที่เก้า แต่พลังงานชั่วร้ายที่สายฟ้าแต่ละอันนำมานั้นแข็งแกร่งกว่า รัศมีที่คมชัดอย่างยิ่ง ได้กวาดล้างพืชพันธุ์ทั้งหมดบนเกาะ และแม้แต่น้ำทะเลโดยรอบก็กลายเป็นรัศมีสีทอง ธาตุของน้ำแตกกระจายอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดช่องว่างของน้ำทะเลขนาดใหญ่รอบๆเกาะ รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอ และรอยยิ้มที่พึงพอใจก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของถังซานด้วย แม้ว่าวิญญาณชั่วร้ายจะแข็งแกร่งมาก แต่เหมยกงจือก็มีทักษะในการใช้อุบายของเธอมากขึ้นเรื่อยๆ วิญญาณชั่วร้ายก็รั้งร่างกายของเธออยู่ตลอดเวลา แต่เธอสามารถกำจัดวิญญาณชั่วร้ายเหล่านี้ออกจากร่างกายของเธอได้อย่างสมบูรณ์แบบ สิ่งที่ทำให้ถังซานประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคือแม้ว่าวิญญาณชั่วร้ายสีทองเหล่านี้ไม่เหมาะกับการแปลงร่างนกยูง แต่มันก็สมบูรณ์แบบสำหรับการแปลงร่างพยัคฆ์ขาว พยัคฆ์ขาวแสงและเงากระโดดไปรอบๆร่างของเหมยกงจืออย่างต่อเนื่อง ดูดซับวิญญาณชั่วร้ายสีทอง เดิมทีขนสีขาวเริ่มพัฒนาไปในทิศทางที่เป็นสีทองและจริงๆ มันก็อยู่ระหว่างการเปลี่ยนแปลง การเพิ่มประสิทธิภาพของการแปลงร่างของพยัคฆ์ขาวจะถูกป้อนกลับไปยังเหมยกงจือ ซึ่งจะเพิ่มความแข็งแกร่งทางร่างกายของเธอ การดูดซับของวิญญาณชั่วร้ายสีทอง จะเพิ่มความสามารถของเธอในการต้านทานวิญญาณชั่วร้ายนี้โดยธรรมชาติ ความสามารถในการดึงดูดความทุกข์ยากภัยพิบัติสายฟ้าอันทรงพลังนั้น มีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับความจริงที่ว่าเหมยกงเจอ มีสายเลือดสองสาย เมื่อต่อสู้กับความทุกข์ยากภัยพิบัติสายฟ้า มันเป็นเรื่องธรรมดาที่สายเลือดทั้งสองควรทำงานร่วมกันในขณะนี้ ประโยชน์ของสายเลือดหลักทั้งสองที่ทำงานร่วมกันได้แสดงให้เห็นอย่างเต็มที่แล้ว และเหมยกงจือก็เริ่มค่อยๆเข้าใจ วิธีบูรณาการการแปลงร่างนกยูงและการแปลงร่างของพยัคฆ์ขาว ต้นแบบของผู้มีพลังอำนาจระดับท็อปกำลังค่อยๆเป็นรูปเป็นร่าง ภายใต้แสงสายฟ้าดังกล่าว สายตาของราชาปีศาจนกยูงดูแปลกไปเล็กน้อยในเวลานี้ เมื่อเห็นว่าลูกสาวของเขายังคงสามารถรับมือกับความทุกข์ยากภัยพิบัติสายฟ้าอันทรงพลังเช่นนี้ได้อย่างสงบ เขากลับรู้สึกอิจฉาเล็กน้อย ที่คนตรงหน้าสามารถเอาชนะความทุกข์ยากภัยพิบัติสายฟ้าได้ เขาเองถ้าตอนนั้นมีความสามารถเช่นนี้ทำไมเขาถึงจะต้องกลัวผู้ชายคนนั้นที่มีชื่อว่าจิงเฟิงด้วย ไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิงเฟิงในความเป็นจริงแล้วภูมิหลังของพวกเขาเองไม่เพียงพอที่จะเป็นจักรพรรดิในเวลานั้นมีโอกาสครั้งใหญ่สำหรับเผ่าพันธุ์ปีศาจที่บินได้แต่พวกเขาต้องเสียสละหลายอย่างเพื่อโอกาสนี้ในความเป็นจริง จักรพรรดิปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ก็เต็มใจที่จะเป็นเช่นนั้น แต่โอกาสกลับไม่ตกอยู่กับเขาแต่ถ้าจักรพรรดิปีศาจจิงเฟิง เลือกที่จะสละโอกาสนั้นให้กับชูศิลโอกาสนี้คงเป็นจักรพรรดิปีศาจนกยูงและอาจเป็นเขาที่กลายเป็นจักรพรรดิในตอนนั้นดังนั้นหลายปีที่ผ่านมาความเกลียดชังของจักรพรรดิปีศาจนกยูงที่มีต่อจักรพรรดิปีศาจจิงเฟิงก็ไม่น้อยไปกว่าความเกลียดชังที่อีกฝ่ายมีต่อเขาจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิงเฟิงเกลียดราชาปีศาจนกยูงเพราะราชาปีศาจนกยูงพรากภรรยาของตนไปและราชาปีศาจนกยูงเกลียดจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิงเฟิงเพราะจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิงเฟิงแย่งโอกาสนั้นไปแต่ทว่าในขณะนี้ความคิดของราชาปีศาจนกยูงได้รับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเพราะรู้สึกอย่างลึกซึ้งว่าแม้ว่าจะไม่มีโอกาสเช่นนั้นหากความเข้าใจเกี่ยวกับสายเลือดของเผ่าพันธุ์ลึกซึ้งเพียงพอและรากฐานก็ลึกซึ้งเพียงพอมันก็ยังสามารถเป็นจักรพรรดิได้ถ้าเขาไม่ดีพออาจเป็นเพราะเขาไม่มีความเข้าใจเพียงพอหรือทำงานหนักไม่พอ เขาคิดผิดตั้งแต่แรกเขาไม่ควรแสวงหาพลังภายนอกใดๆเลยแต่ควรพัฒนาสายเลือดของตัวเองให้ถี่ถ้วน แม้ว่าจะไม่เคยเห็นว่าจักรพรรดิมีหน้าตาเป็นอย่างไรเมื่อเขาต้องผ่านความทุกข์ยากอันศักดิ์สิทธิ์แต่ก็เชื่ออย่างสมบูรณ์ว่าความทุกข์ยากจากสายฟ้าที่เหมยกงจือต้องเผชิญในขณะนี้และกระบวนการเอาชนะความทุกข์ยากภัยพิบัติสายฟ้าจะเทียบไม่ได้กับของจักรพรรดิองค์ใดก็ตามตราบใดที่เธอมีเวลาเพียงพอเธอจะกลายเป็นจักรพรรดิอย่างแน่นอน เมื่อคิดถึงสิ่งนี้เขาก็อดไม่ได้ที่จะเม้มริมฝีปากและกำหมัดแน่น มาเถอะเสี่ยวเหมยเจ้าจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน สายฟ้าแต่ละอันแข็งแกร่งกว่าครั้งก่อนและวิญญาณชั่วร้ายก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องดังนั้นพื้นดินจึงถูกทาด้วยชั้นของทองคำ หลังจากเวลานี้ก่อนนี้อาจไม่สามารถที่จะปลูกพืชใดๆได้เป็นเวลานาน สายฟ้าฟาดครั้งที่สิบหกดังสนั่นและรัศมีสีเงินที่กระเพื่อมรอบๆร่างกายของเหมยกงเจอก็กลายเป็นสีทองแทบจะในทันทีในขณะนั้น จังหวะการไล่รำของเธอก็โซเซเล็กน้อยรัศมีที่อยู่รอบตัวเธอเป็นการแปลงร่างพยัคฆ์ขาวซึ่งแข็งตัวกลางอากาศในทันทีกลายเป็นทองคำโดยสิ้นเชิง นี่เป็นการโจมตีที่รุนแรงที่สุด ของความทุกข์ยากภัยพิบัติสายฟ้ารอบที่สองและวิญญาณชั่วร้ายสีทองที่น่าสะพรึงกลัวก็มาถึงจุดสูงสุดในขณะนั้นภัยพิบัติสายฟ้าระดับแปดตอนนี้เธอได้ผ่านไปสองรอบแล้วยังมีภัยพิบัติสายฟ้าที่ทรงพลังอีกสี่รอบที่จะตามมา เหมยกงจือมองขึ้นไปบนท้องฟ้าหอบเล็กน้อยและความเจ็บปวดแสบร้อนอย่างรุนแรงก็ออกมาจากร่างกายของเธออย่างต่อเนื่องแม้ว่าเธอจะต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงในวิวัฒนาการของตัวเองและการเปลี่ยนแปลง ในการดูดซับจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเธอแต่เธอก็ย่อยพลังได้อย่างรวดเร็วของภัยพิบัติสายฟ้าเหล่านี้แต่ยังต้องใช้เวลาสำหรับเธอในการย่อยและดูดซับและแก้ไขสายฟ้าผ่านภัยพิบัติสายฟ้าในครั้งนี้หลังจากความทุกข์ยากภัยพิบัติสายฟ้าโจมตีเธอไปสองรอบร่างกายของเธอเริ่มรู้สึกหนักเกินไปเล็กน้อยในขณะนี้ท้องฟ้าดูเหมือนจะหยุดนิ่งและทุกสิ่งรอบตัวเธอก็ตกอยู่ในความเงียบงันชั่วครู่และในหูของเธอก็มีเสียงหนึ่งเป็นเสียงที่คุ้นเคย สิบ นั่นคือเสียงของถังซานและเธอก็มองไปที่ถังซานโดยไม่รู้ตัว เก้า เมื่อเธอเห็นถังซานถังซานก็พูดหมายเลขที่สองไปแล้วในขณะนี้สิ่งที่เหมยกงเจอเห็นคือลูกบอลแสงหลากสีที่ส่องเหนือหัวของถังซานเปล่งแสงอันแวววาวแปลกๆและมีระลอกคลื่นพิเศษพุ่งขึ้นไปทำให้ทุกสิ่งรอบตัวของเขาดูเหมือนกับถูกแช่แข็งในฐานะผู้ควบคุมอวกาศเธอยังรู้สึกด้วยว่าไม่ใช่ว่าภัยพิบัติสายฟ้าหยุดนิ่งแต่ดูเหมือนว่ามันจะถูกห่อหุ้มไว้ในพื้นที่พิเศษซึ่งแยกออกจากความทุกข์ยากภัยพิบัติสายฟ้าชั่วคราว แปด เสียงของถังซานดังขึ้นอีกครั้งเหมยกงจือฉลาดแค่ไหนเธอเข้าใจสิ่งที่เขาทำอยู่แล้วการได้รำความลับสวรรค์กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งและพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อแก้ไขพลังสายฟ้าและวิญญาณชั่วร้ายสีทองที่เหลืออยู่อย่างรวดเร็วและฟื้นฟูตัวเองให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดอย่างรวดเร็วในเวลาเดียวกัน เวลายังพัฒนาตัวเองอย่างรวดเร็วในระหว่างกระบวนการย่อยและดูดซับ สิ่งที่ถังซานทำคือถ่วงเวลาให้กับเธอไม่ใช่เพื่อช่วยเธอแก้ไขความทุกข์ยากภัยพิบัติสายฟ้าแต่เพื่อให้เธอมีโอกาสหายใจภายใต้ความทุกข์ยากภัยพิบัติสายฟ้าเพื่อที่เธอจะได้ย่อยและดูดซับมันโดยเร็วที่สุดและกลับมาหาเธอในสภาพที่ดีที่สุดพร้อมเสริมความแข็งแกร่งให้ตัวเองเผชิญภัยพิบัติสายฟ้าครั้งต่อไป เจ็ด ความเร็วในการดูดซับของเหมยกงจือยังคงเร็วมาก สาเหตุที่มันสะสมมากขึ้นก่อนหน้านี้ก็เพราะเธอไม่มีเวลามากพอที่จะแยกแยะและดูดซับมันและเธอซึ่งอยู่ในขั้นตอนการแปลงร่างเป็นเทพเจ้าก็อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดในเวลานี้ หก ในที่สุดแสงสีทองบนร่างกายของเธอก็ถูกยับยั้งอย่างรวดเร็วทำให้รอยดำบนร่างกายของเธอค่อยๆกลายเป็นสีทองเข้ม พยัคฆ์ขาวดูเหมือนจะไม่ใช่ภาพลวงตาอีกต่อไป แต่กลับกลายเป็นของแข็งมากขึ้นมันยังคงเป็นสีขาวแต่มีรัศมีสีทองจางๆกระพริบอยู่รอบๆตัวและดวงตาคู่หนึ่งก็เปลี่ยนเป็นสีทอง ห้า สายฟ้าบนพื้นผิวของเหมยกงเจอผู้งดงามค่อยๆเปลี่ยนไปและรัศมีที่ขยายไปทั่วร่างกายของเธอก็กลับมาเป็นสีเงิน ดวงตาที่สวยงามของเธอก็สว่างขึ้นเรื่อยๆและผมยาวของเธอก็ปลิวไสวไปทางด้านหลังความเหนื่อยล้าก่อนหน้านี้หายไปและเธอก็มีพลังมากขึ้น
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ